โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel แล้วนี่ก็คือเกม GTA V หรือว่า GTA 5 นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเหมือนเดิมครับแต่งรถ แต่รถวันนี้ที่เราจะมาแต่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ นี่ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านี่ดูกันให้เต็มตา นี่โอ้โหโคตรเท่อะ โอ้ยยังก็ยานอวกาศ คือรถ นี่ เป็นไงล่ะ ปิดวิทยุก่อน นี่ฟังเสียง นี่โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งนะเนี่ย โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหเร็วเร็วเกินไปละ ท่อนี่แบบไฟตัด <laughs> คนขับแม่งกากมาก ไป เดี๋ยวเราจะไปแต่งรถนะครับ นี่เลย อ้าววิ่งผิดทางไม่เป็นไรครับ รถเราแรงอยู่แล้ว โอ้โหไฟตัด โอ้โห แรงมาก แต่คนขับแม่งกาก นี่ฟังเสียงรถซะก่อนนะครับ โอ้โหบินแล้ว โอ้แรงมากคันนี้ แทบจะคุมรถไม่อยู่เลยนะครับแรงจัด มาเร็วไปหน่อย โอเคถึงแล้ว
Here for the magic touch?
Grotti X80 Proto โอเคครับนี่คือ X80 Proto นะฮะ เป็นรถที่แรงสุดๆโอเค repair
100% guaranteed.
เกาะเต็มที่เบรกเต็มที่
From 60 to 0 in like 2 seconds.
ปั๊ม ไอ้ยะ ใส่แล้วสวยขึ้นไหมเนี่ย ก็สวยขึ้นอยู่นะ จะใส่สีดำเหรอ ไม่เอาสีดำดีกว่า Energy โอ้โหออกตัวนี่สุดๆนะครับ แล้วสังเกตที่ top speed ดิ โห top speed พูดผิด top speed นี่สุดยอดเลยฮะ ท่อ มีเปลี่ยนได้2แบบ แบบนี้ดีกว่าเหมือนจะเท่กว่า เสียงฮอน เอานี้ดีกว่า <laughs> น่าจะดี ไฟซีนอนอยู่แล้วครับ Layout 4ทิศทาง เอาสีอะไรดีอะเราจะแต่งรถสีอะไรดีอะ เฮ้ย สีฟ้า อ๋อโอเค งั้นผมเอารถ ถ้าป้ายทะเบียนไม่เป็นไร ผมจะเอารถเป็นสีฟ้านะครับ เอาเมทริกแล้วกัน เอาออกเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน เฮ้ย แต่ว่าสีแดงก็สวยนะ เริ่มเรื่องมากแล้ว สีชมพูไหม เนี่ยสีแดงก็สวย แต่ไม่เป็นไรเราเลือกฟ้าแล้วเราต้องเอาฟ้าครับ อ้าวฟ้าหายไปไหนละ มันมีแต่อย่างนี้ว่ะ ฟ้าก็เป็นฟ้าแบบนี้เลย โอเค ฟ้าก็ฟ้าแบบนี้ดีกว่า ไปเลื่อนเลื่อนเลื่อน เฮ้ยผมว่าไม่สวยว่ะ เออสีแบบนี้ดีกว่า เอาตราบูดีกว่าครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อันไหนวะ ultra blue มีแต่ blue เฉยๆวะอันเนี้ย อาชิบหายละ อันไหนล่ะ เฮ้ย หาไม่เจอ นี่เจอละ ultra blue ต่อไปสีภายในรถ สีภายในรถเอาสีอะไรดีอะ เลือกไม่ถูก สีขาวแล้วกัน อันนี้ สีขอบครับ สีขอบ เอางี้ก็ได้ ultra blue เหมือนกัน ultra blue ทั้งคันเลย อ่ะ ผมชอบแต่งแนวแบบ อย่างนี้นะ ใครที่ไม่ชอบก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง นี่ ใส่นี้ด้วย
Now that's a custom job.
สปอยเลอร์ครับ ผมชอบแบบนี้นะ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงชอบ
You're gonna want to watch the clutch.
เหตุผลไม่มีเทอร์โบใส่ ล้อ จะเปลี่ยนล้อดีไหม แต่ผมชอบล้อแบบนี้มากเลยอะ เปลี่ยนสีไม่ได้ ดีไซน์ก็ใส่ไม่ได้ คือถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่สวยอะ high-end ก็จริงแต่มันไม่เหมือนไม่ high-end แหละ คือรถแบบนี้มันเป็นรถแบบ prototype ครับ คือเป็นรถแบบนวัตกรรมรุ่นใหม่อะไรแบบเนี้ย เป็นรถแบบรถต้นแบบนวัตกรรมอะไรเงี้ย จะพูดยังไงดี นัก อันนี้ก็ลิมโบไปเลย โอเค เสร็จแล้วครับ นี่เป็นสไตล์ของผมนะครับสไตล์ของใครของมันนะฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะ โคตรเท่อะ คือมันเหมือนจรวดทางเรียบเลยนะจะว่าไป เราดูแบบโหลดต่ำมากครับ ฟังเสียง นี่ข้างในรถ นี่ ดูท่อไฟตัด เจ๋งเวอร์ นี่ครับเบิร์นยางเล่น ฮ่อ สุดยอดไปลองกันเลยดีกว่า โอ้โหโอ้โห มันแรงไปหน่อยครับ โอ้โห เดี๋ยวคุมรถไม่ได้เลยมันแรงมาก คือออกตัวเร็วมากอ่ะแป๊บเดียว100แป๊บเดียว200แล้วอ่ะ210กว่า ยอมเลยครับ แรงจริงๆดูนะ แป๊บเดียว โห คือมันแรงไปนะบางทีอ่ะ ตูมโอ้โหคนปิว แรงเกินครับ แฟรงคินบอก มันแรงไปควบคุม โอ้ตาย ไม่ได้ตายดีวันเนี้ย นี่ประตูเปิดแบบนี้เป็นไงล่ะ นี่ แรงโคตรอ้าว เบียดเหรอ เบียดเหรอ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวยิงเลย นี่ นี่ เบียดดีนัก โอ้โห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  ไปครับ เฮ้ยชุบปุ๊บนี่ ใครที่ดู X-Men มาแล้วนะครับผมชอบมากเลย X-Men Apocalypse ใช่ไหมอ่านว่าอะไรวะ คือผมชอบไอ้ จำชื่อไม่ได้ไอ้ที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะไอ้ที่มันเหมือน The Flash อ่ะแต่เร็วกว่า The Flash อีกอ่ะ คือชอบมากเลยฉาก แล้วก็ดนตรีเข้ากันดีมากเลย ไปหาดูให้ได้เลยนะโอ้โหแบบสุดยอดมาก คนทำนี่ก็แบบว่า ช่างจะคิดเลยนะ แฟบ เนี่ยมันแบบนี้เลยเนี่ย อ๋อ ชึบหลบอ้าวโห ตายนี่ขนาดใช้ ability เลยเนี่ย เวรกรรม ไปลองรถกันต่อฮะ เอ้า <laughs> ไม่ทันมองไปชนมอไซค์ซะงั้นน่ะ นี่ก็คือภายในรถนะครับ ดูหรูหรามาก โหดูวิ่ง คือมัน รถโคตรแรงอะ แล้วฟังเสียงดิ เสียงนี่สุดยอดอะ เหยียบนี่พุ่งอย่างเดียวอะ นี่ระยะเบรกก็สุดยอดดีครับ อ๋อ โอ้ยบวกกันแล้วไปฮะขับรถเล่น มาลองรถกันวันนี้ แรงมาก200ไปแล้วอ่ะ คิดดูว่ามันแรงขนาดไหน ไว้ร้านค้าเล่นดีกว่าครับ อ้าว แรงจัดแรงจัด ไปซื้อปืนแป๊บ จริงๆไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าเราเสกได้นี่ประตูเท่ปะล่ะ เดี๋ยวก่อน เราชอบมา ยิงคนในร้านปืนครับ โป้งโป้งโป้ง เรียบร้อย แล้วก็ไปต่อฮะ แซนคิง นี่ โอ้รถมันโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวผมจะมุดแซนคิงให้ดูครับ นี่คือการมุดแซนคิงนะฮะ ใครที่มองไม่ทันเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบ ไป ดูนะผมจะมุดแซนคิงให้ดู ทำไมถึงมุดได้นะครับก็เพราะว่ารถเราเป็นแบบนี้ไง รถเราเตี้ยไง จะทำให้ดูอีกรอบ นี่ อ๋อ อะไรหลุดไปไม่รู้นะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมุดให้ดูอีกรอบนะ ดูให้ดี นี่ อย่างก็เดอะฟาส นี่ อีกคันนึง นี่ ยิ่งกว่าเดอะฟาสอีกครับท่านผู้ชม นี่ ฮะเป็นไง ชนร้านค้าด้วยเอ้า ดีนะพ่อค้าไม่เป็นอะไร โอ้ยชน
Stop!
เหมือนจะมีคนให้ช่วยว่ะ
Someone, please! Can you please give me a ride? I can't do it. I can't marry him.
จะไป ไหนอะ
All right, come on. I got you.
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่จะไปส่ง น้อง
Just get me out of here, please. I live in Vinewood Hills, Campbell Hill Drive.
น้องรู้ไหมว่ารถพี่ แรง มาก
Oh, God, thank you so much. I was starting to think nobody was going to stop.
อย่าพูดมาก เดี๋ยวจะไปส่งตรงนี้แหละ
People see a girl screaming in a wedding dress and they assume crazy.
โอเค
He's the crazy one, not me. Talk about anger issues.
เหมือนจะ เข้าใจนะ
Oh, my God.
แต่ก็ไม่ เข้าใจ
No, I think that's him. He's coming after me.
อะไร มีโจรด้วยเหรอ ไปเลยไป
I didn't say kill anybody.
ยิงยิงยิง
What are you shooting for?
ยิง อ้าว สรุปมึงไม่ให้กูยิงเหรอ
You're crazier than he is.
อ้าว นี่กูช่วยมึงปะเนี่ย กูก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะเว้ย ไป เราก็ไปต่อฮะ ชวบ ข้อเสียของการไม่เก่งภาษาอังกฤษก็คือฟังไม่รู้เรื่องนะ เลยไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรกันแน่ นี่ drift drift โค้งหน้าก็ต้อง drift ครับ แต่มัน drift ไม่ได้ว่ะ drift ไม่เป็น ถ้าลง mod drift ก็จะยังไงอยู่นะ เกือบหลุดโค้งไปแล้วไหมล่ะ นี่ชนเลย คือรถมันแรงมากอะ บอกเลยว่า การออกตัวนี่แบบกินขาดเลยครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เกือบ200แล้วอะ แล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรถก็จะฟั่มอีกแล้ว นี่ชนเลย ยิงรถซ้ำ นี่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  โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปแข่ง ขอปรับเวลาหน่อย เป็น5 ทุ่ม มาดูแผนที่กัน ที่ไหนมีที่แข่งรถบ้าง ที่นี่ใช่ไหม โอเค ซึ่งบอทมันกากอยู่แล้วนะครับ ไปพร้อมแข่ง นี่ดูรถเราซะก่อน
You got this!
อยากแข่งรถตอนเช้าอ่ะ
This is happening!
frame rate ตกนิดนึง มา ลุย ต่อให้ก่อนเลย ไปกันให้ไกลๆ นี่ รถเราเป็นไง โคตรแรง ออกตัวทีหลัง ต่อให้ก่อน นี่ โอ้
Good night.
คือรถแม่งคนละเรื่องอ่ะ เอารถบ้านๆมาแข่งกับ จรวดทางเรียบอ่ะ
Bye now.
โอ้สุดยอด อ้าวมีบังขายโรตีเหรอเราอ่ะ
See you later.
นี่ see you later เจอกันอีกครั้งนะจ๊ะ โอ้โห ไปประมาทมันไม่ ได้
Get back here, dickhead.
<laughs> คือเราแม่งขับรถกากเองครับ คือรถมันแรงมากนะ ไปต่อครับ ขับรถกากจริงๆเลยว่าเราเนี่ย เฮ้ย
Relax, you where you belong.
หลบไม่ทันนะฮะ กะจะใช้ ability แล้ว แต่กลัวไม่สนุก
Good night.
Good night มันยังเช้าอยู่ แฟรงคินเมาเปล่า นี่ นี่ ไป ไป นี่ แซงสนั่น จะไม่แซงได้ไงรถเราโคตรแรงอะ การที่เราโดนแซงนี่ก็ถือว่าเรากากมากเลยนะ ไปครับ ยาวไป นี่ เราจะทำลายเวลาที่เราเคยทำไว้ โอ้โห สบายๆครับ คือรถมันคนละชั้น มันต้องแข่งรุ่นเดียวกันว่ะ ผมก็อยากเล่นออนไลน์อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า บ้านมันไม่มีเน็ตอะ เวลาอัพคลิปผมก็ต้องไปอัพ ที่ร้านของแม่นะฮะ ร้านของแม่มีเน็ตนะครับ บ้านเนี่ยมันอยู่ข้างใน ถ้าจะติดเน็ตต้องเซ็นสัญญา2ปี คิดดูอะ2ปีอะ
Oh, you shitting me, right?
เฮ้ยแซงเราได้ไงวะ What the มันแซงเราได้ยังไง นี่เรากากขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นไง เลยโค้งอีก
Get back here.
เฮ้ย แพ้ไม่ได้ โอ้โห รถเราแรงกว่า แพ้ได้ไง ไปครับ ยาวไปฮะ มัว แต่พูดมากอยู่ได้เราเนี่ย
Bye now.
นี่ เสียสมาธิหมดเลยอ่ะ โดนแซงไปหมดแล้วเห็นไหม นี่ เบียดมัน ยาวไปครับ ยาวไป ทางตรงนี่แบบกินขาดอะ แซงแบบสบายๆเลย
My ride, dog.
อ้าว
Oh, shit, get back here.
เฮ้ย ขับรถกากจริงเลยเราเนี่ย
See you later.
เอ้า ลืมเก็บไปอันนั้นน่ะ แหม ไม่ตรงเลนก็ไม่ได้อีก เอ๊ะ ทำไมผมขับรถกากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย แหม ไม่ได้เลยเราเนี่ย กากสุดๆ นี่ชนอีกแล้ว อ้าว ชน ชน อ้าว ชนกูเข้าไป เออ อ้าว ไปครับยาว ไป
Relax, you where you belong.
ไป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  คือทางตรงนี่เราแซงขาดเลยนะ ดูดิพอถึงทางตรงๆปุ๊บเราแซงขาดเลย รถมันแรงจริงๆนะครับแต่ว่าคนมันไม่แรงนะต้องเข้าใจ โอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราละ ถ้าไม่ชนอะไรก็ชนะครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อย ที่หนึ่ง เวลา4 นาที บ๊ายบายส่งจูบ และนี่ก็เช้าแล้วฮะ ไม่มีใครมาซูมหัวตรงนี้แล้ว และนี่ก็คือ X80 Proto นะฮะ เป็นรถที่แบบว่าสวยงามมาก แล้วก็ดูเป็น ยานอวกาศเลยก็ว่าได้ บิน บิน นี่ เห็นไหมบินได้เห็นไหม ลงสวยๆ โอเค
You know what? Fuck this.
เดี๋ยวผมจะบินให้ดูอีกนะครับ หาที่เหมาะๆก่อน ยังบินไม่ได้ ต้องมีที่เหินๆเนินๆสักหน่อย ตรงไหนดีอะ มันไม่มีเลยอะนี่ เดี๋ยวจะฟาส8ให้ดู ดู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 ให้ดีปังเอ้ามุดไม่ได้ เอาใหม่ มุดไม่ได้ อีกนิดเดียวจะมุดได้อยู่แล้ว เอ้า ชนมอไซค์ว่ะ เอ้านี่ชนของแท้เลย เอ้าชนอีกคันนึงเอ้าโอ้ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย นี่ตรงนี้ครับตรงนี้บินได้ โอเค บิน เยี่ยม เป็นไงล่ะ โฟโต้บินได้ <laughs> ลอยอยู่นี่ ไปครับ เยี่ยม เดี๋ยวเราจะไปขับที่ทะเลทรายนะฮะ ชวบ นี่มาถึงทะเลทรายแล้วมาดูสาวๆ เห็นรถพี่ไหมน้อง โอ้โห รถพี่นี่สุดยอด ว่าไง เฮ้ย
Times out there, you know?
เห็นรถเปล่า เห็นรถเปล่า
Jesus Christ.
นี่ดูนี่ไฟตัดด้วย นี่
That's it, dude. I'm calling the police.
นี่ไฟตัดด้วยเป็นไง
Yeah, hello, police? I got a bad situation here.
โทรแจ้งตำรวจทำไมเฮ้อโทรแจ้งตำรวจเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าโทรแจ้งตำรวจดีนัก เจอโป้งเดียวครับ ไปเราจึงต้องไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นครับผม ฝั่งนี้มีที่เหิน เหินตรงนี้แหละ ไปเลย วู้ว้าสุดยอด กลับรถตรงไหนดี นี่ burn ยาง นี่ burn ยาง burn ในน้ำดิ นี่ burn ยาง burn ยาง โอ้โหโคตรเท่อะไป ลุยกันต่อ เท่ เท่มาก เฮ้ยจรวดบินแถวนี้ว่ะชวบแชร์ ability ดีกว่า เราต้องหาผู้โชคดีครับ <laughs> ไปแล้วหนึ่ง อีกหนึ่ง ปัง เหยียบขา เราต้องหาผู้โชคดีครับ ที่ใดสักที่ต้องมี นี่ไงผู้โชคดี นี่เชียว ไปหาที่จอดรถก่อน โอเค จอดตรงนี้แหละ โอเคครับ วันนี้ GTA 5 ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อดูตอนอื่นๆนะครับ หรือว่าตอนใหม่ๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ผม yamatum ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย